ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะ
อ้าว
ตอนนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว ปืนฉีดน้ำขายอันเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สามสิบห้าสามพันร้อย
อ๋อไม่แพงเนาะ อันนี้คืออะไรคะ
น้ำอันละร้อยยี่สิบ
ฉีดน้ำกันเย็นสบายอ๋อมีเด็กๆมาช่วยขายใช่ไหมคะ อ๋อปิดเทอมทำไมคุณยายเลี้ยงหลานเยอะขนาดนี้อะคะ
สามสามแม่
อ๋อ มีหลานสามมีหลานสามสามแม่
สามแม่
นี้
อ๋อ
อันนี้มัน
ทำไมพอทำผมสวยจังเลยอ่ะ ไหนไหนขอดูหน้าหน่อยสิครับ
สงกรานต์ ชื่อชื่ออะไรคะ
อันนี้เป็นพี่น้องกันไหมคะเนี่ย
อันนี้พี่น้องกัน อันนี้พี่น้องกัน
อ๋อ อ๋อ อันนี้คู่หนึ่ง อันนี้คู่หนึ่งแล้วอีกคู่หนึ่ง
ซีถ้าเอาตัวเนี้ยมาสู้กับตัวเนี้ยซีคิดว่าตัวไหน
นั้นอันนั้น คนหนึ่ง
อันนี้อยู่ปอไหนคะเนี่ย ปอไหนลูก
ปสองครับปสอง
ปอสองตัวโตนะ อันนี้ปออะไรลูก
ปสองครับจะขึ้นป
ข้อสาม
ปอสามอนุอยู่อนุบาลหรือปอหนึ่ง
สาม ฮัลโหลบอกสิ
อนุบาลหนึ่งอนุบาลสามฮาโลอยู่อนุบาลสาม
อนุบาลสาม
มี
ก็จะปสอง
อยู่ขอกสิบมีไหม
ไม่มีค่ะ อันนี้อันนี้อยู่อะไรนะ
แล้ว ก็
รักฉัด
รัฐฉัน
มีรัก
คน
ทำทำไมหน้าตาเหมือนฝรั่งทุกคนเลยเนี่ย ดูซิทำผมแล้วสวยเลยนะ
มีแต่คนหล่อๆ
เออมีแต่คนหล่อๆแล้วโตขึ้นหมอคุณยายแบบอืม
อันนี้อยู่สองคนอยู่มหาไทย
ค่ะอยู่มหาไทยเลยค่ะอ๋อลูกสาวสั่งมาจากประเทศจีน
ไหน ซีแล้วตัวนี้ซีมี ซีมีแบบ
ค่ะ
มาขายเป็นแบบแบบติดต่อได้เองได้เหรอ่ทำไมลูกสาวเก่งจังเลย
ค่ะ ใช ค่ะเขาไปเรียนอยู่นู่น
ไม่หลายตัวอยู่แม่แบบแบบพวกนี้แบบ
ไปเรียนอยู่จีนเหรอคะ
ค่ะ
แบบตัวนี้ก็แบบ
อ๋อ
ปักกิ่งเขาจบมหาลัยเรียนจีน
ไม่ใช่แบบเนี้ยแบบตัวอื่นๆอ่ะ
อ
เนี่ยเดนื
ม
เขาก็ตอนนี้สอนอยู่พอห้า
นาฬิกามีหลายตัวเลย นาฬิกาทราย
สอนอยู่หกห้าเหรอคะ สอนวิชาอะไรคะ
ภาษาจีนของทุกอย่างสั่ง
แล้ว
ซี
ผ่านได้
อืม
อันนี้มันเหลือมันเหลือจาก
ซี เราถามนี้ ตัวเนี้ยมันประกอบง่ายจริง
คนเขาสั่งไปขาย
อ๋อหมายถึงสั่งมาแล้วมีคนมาซื้อต่อจากเราใช่ไหมคะ
ซีแค่ต่อต่อ ต่อขาต่อตัวต่อแขนต่อหัว
ใช่เขาจะซื้อเขาก็สั่งเราก็สั่งมาให้
แล้วซีก็มาต่อตรงนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้
อ๋อ เราสั่งมาให้เขา
ว
ค่ะ
อันนี้ก็
เราก็สั่งมาขายด้วย
แล้วคะ
ค้อนก็ต่อง่ายเฮ้ยดู
ขายราคาถูก
เนาะถูกๆเนาะสามสิบห้าบาทก็ไม่แพงนั้นร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยอ๋อ
มันสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด
ๆนั่งขายเด็กน้อยปิดเทอม
ได้
ค่ะ
นะ
แม่เขายังไม่ปิด